สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้ผมกลับมา location ปอบนะพี่ๆเพื่อน ใครที่ได้ดูคลิป หรือดูไลฟ์สดของพี่ อันเนี้ยเอกเชิญยิ้มนะครับ ที่เขาได้มานะพี่ๆเพื่อน คือเขามาไลฟ์สดเขาได้เจอยังปอบนะพี่ๆเพื่อน ก็ใครที่ได้ดูไลฟ์สดเขาคอมเมนต์กันมาหน่อยนะพี่ๆเพื่อนก็คือคนดูแกโหพี่ๆเพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะพี่ๆเพื่อนครับ คือเยอะมากครับ ผมก็ได้ดูไลฟ์สดเขานะก็พี่ๆเพื่อนก็คือเหมือนผมเป็น FC เขาอีกคนหนึ่งนะก็คือผมได้ดูเขามานะพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้ผมจะลองมาดูปอบ แล้วก็วันนี้ผมจะลองมาซุ่มดูปอบด้วยนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็ไม่รู้ว่าปอบนะ มันจะมีกี่ตนแต่เห็นพี่เอกเชิญยิ้มบอกว่ามันมีหลายตนนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ก็โอเคก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมแล้วก็เราเข้าไปกันดีกว่าจะเสียเวลาแล้วไปครับ ไปครับพี่ๆเพื่อนไม่รู้ว่าเราจะได้พบเจอปอบเหมือนที่พี่เอกเชิญยิ้มบอกหรือเปล่านะ เข้ามาจะเจอยังศาลตายายนะเฮ้ยพี่ๆครับปอบเจอปอบแล้วพี่ๆเพื่อนขออนุญาตว่าก่อนนะเห็นไหมเห็นเหมือนผมไหมครับ เห็นไหมครับ ปอบพี่ๆเพื่อนครับปอบเห็นไหมเห็นไหมครับปอบนั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะนั่นนะเห็นไหมเห็นไหมครับคือไม่กล้าส่งเสียงดังสักเท่าไหร่นะพี่ๆเพื่อนถ้าส่งเสียงดังเนี่ยผมว่าปอบอาจจะมาเล่นงานผมก็ได้นะ เห็นปอบเหมือนผมไหมพี่เพื่อนครับ เห็นเหมือนผมไหมครับ ใครเห็นก่อนมาคอมเมนต์กันมานะใครเห็นคอมเมนต์กันมา ใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้าง นะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ตรงปลายนิ้วมือผมอะพี่ๆเพื่อน นะตรงเนี้ย อองซองเยหนอเย่มาชนะแหละ เฮ้ย อะไรครับ เฮ้ย คุณป้าเป็นใครครับ คืออยู่ๆพี่เกก็ เขาได้เกิดการซึ่งขึ้นเสียงนะ ไม่รู้ว่าเป็นไรผมก็ลองตามไปดู ก็มึงอองซองเยหนอเย่มาชนะแหละ ได้ยินไหมพี่เพื่อนได้ยินไหม อายุเมกับมึงกาย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะแปลให้พี่เพื่อนฟังนะ ผมได้ถามยายปอบว่า <coughs> ผมได้ถามยายปอบว่า อันนี้บ้านยายเหรอ เขาบอกว่าใช่นะพี่เพื่อน แล้วก็มึงอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ บอกว่าไม่ต้องมายุ่งเขานะพี่เพื่อน ก็คือ เขาบอกอันนี้บ้านเขาไม่ต้องมายุ่งนะพี่เพื่อน เหมือนคนนี้จะเป็นปอบตะเลียงนะพี่เพื่อน แล้วก็มึงได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไหม กะมึงโอละเก๋อเหรอ
嗯，我饿了，
เขาบอกเขา
你个没去下一个，
เฮ้ย
我饿了。
เฮ้ย เขาบอกเขาอยู่คนเดียวนะ เขาบอกไม่ต้องมายุ่งเขา เอายังไงดีพี่เพื่อน แล้วก็มึงได้กินอะไรยังครับ ก็มึงอ้องฉันน่ะแหละหวังอย่า
我呀。
เขากิน ของดิบเสร็จแล้วพี่เพื่อน ผมก็ได้ถามเขาไปว่า คุณป้าได้กินอะไรของดิบๆไหมเขาบอกว่ากินเสร็จแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย
可พี่อันอยู่
อะไรนะครับ
可พี่อันอยู่
เฮ้ย เขาไปหากินสัตว์ป่า เป็นเนื้อดิบๆพี่เพื่อน แล้วคุณป้ามาอยู่ตรงนี้ ย้ายเหรอ
不在的，也不在的，
เขาบอกมาอยู่
可พี่อันอยู่
ฉันน่ะแหละ
可พี่อันอยู่สุดสุด
เขาบอกว่า เขามาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณปีสองปีแล้ว บอกว่าถ้าเขาอยากกินของดิบๆเอามาให้เขากินหน่อยนะพี่เพื่อน ปอบนี่น่าจะแรงนะพี่เพื่อน ก็มึงโอผู้เวอร์เอ๋
嗯。
เขาไม่มี ลูกหรือผัวเลยนะพี่เพื่อน <coughs> เขาอยู่ตัวลำพังนะ โห เป็นผมอยู่ไม่ได้ เนาะ
我饿了。
ก็มึงโอละเก๋อเหรอ
嗯。
เขาอยู่คนเดียวนะพี่เพื่อน ผมจะคอยแปลให้พี่เพื่อนได้ฟังทุกคนเลยนะใครที่ไม่เข้าใจนะ ผมเนี่ยเป็นกะเหรี่ยงนะผมก็จะแปลให้ฟังนะ คือปอบตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นปอบกะเหรี่ยงหรือเปล่าแต่มันพูดภาษาบ้านผมได้นะพี่เพื่อนครับ กะเมืองเมเข้าไปยองหรือกะเลียงครับ
แม่ก็เพล
เขาเป็นปอบกะเหรี่ยงพี่ๆเพื่อน
ใส่โอเคยนะปะเป้ ใส่โอ
เขาบอกเขาอยู่ทั่วไปหมดเลยนะ เอายังไงดี เอาเรื่องนี้ไปบอกยังไงดี ผมได้ดูช่องพี่เอกเชิญยิ้มนะพี่ๆเพื่อน คือเขาแบบ สุดยอดเลยนะ คือพี่ๆเพื่อนวันนั้นเขามานะพี่ๆเพื่อนวันนั้นผมก็เจอรถเขานะ แต่ผมก็ได้ถ่ายรายการนะ แต่ไม่ได้มาร่วมถ่ายรายการกับพี่เอกเชิญยิ้มหรืออันนี้นะไม่ได้ไปรบกวนเขานะพี่ๆเพื่อนเพราะเขาไลฟ์สดนะพี่ๆเพื่อนครับ คือผมไม่อยากรบกวนเขานะแต่ผมเห็นเขาขับรถเข้ามานะพี่ๆเพื่อนครับ เขามาที่เนี่ยพี่ๆเพื่อนมา location เนี่ยไม่รู้ว่าเขามาเจอได้ไงปอบตนเนี่ยพี่ๆเพื่อน เขาบอกว่าปอบอ่ะมันมีหลายตนมากเลยนะ คือที่ผมได้ดูไลฟ์สดเขานะใครที่ได้ดูไลฟ์สดพี่เอกเชิญยิ้มนะ คอมเมนต์กันมาคลิปผมเลยนะ พี่เพื่อน ก็มึงเนอะไกแล้วโอมีก็มึงโอ ฉันนั่นแหละโอซีเหรอ
有岁数了，有岁的没哦哦了，有岁数了。
ผมก็ถามเขาไปว่า บ้านเขาเนี่ยไม่มีไฟอยู่ได้ไง พี่เพื่อน
你喂，
เขาบอกว่า เขาอยู่ได้เขาเป็นปอบ
有是个个。
เขาอยู่ในป่าพี่เพื่อน พี่เพื่อนคิดว่าผมต้องเอายังไง คอมเมนต์ กันมาหน่อยนะ ถ้าผมเอาลง พี่เพื่อนก็คงไม่เห็นนะ ไม่เห็นจริงๆด้วย เยอะมาท้ายแล้วก็มึงมาออกนี่ฉันแน่แหละ
我们小买个，一路啊，一路小买。
โอเค ก็ผมก็ได้ถามเขาไปนะพี่วินเพื่อนว่า ถ้าผมจะกลับเขาจะเอาอะไรไหมเขาบอกว่า อยากกินของดิบๆพี่วินเพื่อน เขาบอกเอามาให้เขาได้ไหม กับมึงก็คืออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ กับมึงโอทอยโยเลยเมียไอ้
เออ
ก็คือเขาอยู่ตรงนี้เลยนะพี่พี่เพื่อน เขาบอกตรงนี้ว่าเป็นบ้านเขาเลยนะพี่พี่เพื่อนครับ ของพวกนี้ถ้าเราไม่เจอกับตาอย่าไปลบหลู่พี่
他碰在看讲。
อยู่ตรงนั้นเลยกับมึง โอทอนอนละครับเบอร์เกตแหละ
嗯。
เขาบอกว่า เขาจะตามผมไปผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาอยู่นี่เลย พี่พี่เพื่อน ไปดีกว่าพี่พี่ อย่าลีลากับมึงเว้ย
เออ
โอ้ทนอนละครับวะ โอเคพี่พี่เพื่อนผมก็จะไปแล้วนะ ย้ายปอบไปอยู่ตรงนู้นนะ โอเคครับพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวเราออกไปเจอกันข้างนอกดีกว่า ก็โอเคครับพี่พี่เพื่อนครับคือตอนนี้ผมก็ได้ออกมา location แล้วนะพี่พี่เพื่อนก็คือผมก็ได้ ก่อนจะออกมาผมก็ได้พูดคุยกับยายนะ คือพี่พี่เพื่อนยายแกก็อยู่ตรงนี้ประมาณปี2 ปีแล้วนะ คือแกก็ตามนั้นเลยพี่พี่เพื่อนก็คือแกบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านเขานะพี่พี่เพื่อนเขาบอกว่ารอบหน้าถ้ามาก็คือเอาอะไรมาให้แกกินด้วยนะพี่พี่เพื่อนครับคือแบบ แกก็คือแบบน่ากลัวอยู่นะ ก็คือครั้งแรกผมจะกลับมาผมก็ถามว่าจะกลับแล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องนะพี่พี่เพื่อนครับ คือเขาบอกเขายังไม่ตามผมไปนะพี่พี่เพื่อนครับคือน่ากลัวมาก ใครที่ได้ดูที่พี่เอกเชิญยิ้มไลฟ์สดก็จะพอรู้ ฤทธิ์ของยายปอบนะพี่พี่เพื่อนครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก็โอเคพี่พี่เพื่อนครับเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะคือผมต้องเดินทางกลับไปอีกไกลนะก่อนที่ผมจะออกจาก location นี้หรือผมจะกลับนะผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ